พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับจากทีมทนายความดร.กิตติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทครับแล้ว ความผิด เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะครับผม อ่าเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนะครับผมมีการใช้ คอมพิวเตอร์ อ่ากันมากนะครับผมทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งปัจจุบันก็มีการใช้สมาร์ทโฟนกันคนละเครื่องครับผมมีการส่งข้อความ ถึงกัน เกี่ยวกับ เรื่องธุระต่างๆครับผมแล้วมีการด่าทอกัน และส่งคำหยาบคายถึงกันนะครับผม สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความผิดที่ นำมาสู่การแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนหรือบางคนก็จ้างทนายไปฟ้องเองครับผม แต่มีพี่น้องใน Facebook ด้วยครับผมไลน์ถามเข้ามาถ้าแบบนี้การส่งแบบนี้จะเป็นความผิดหรือเปล่า หรือการส่งยังไงไม่เป็นความผิดนะครับผม นี่ครับผม อ่าผมก็จะมาผมขออภัยครับผมทนายความ ก็ในทนายความวิถีพุทธนะครับผม ในทีมทนายความผมก็จะมาให้ อ่าความเห็นในทางกฎหมายและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ดังต่อไปนี้นะครับผม ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแก้ไขฉบับสองนะครับผมปีสองร้อยอ่าฉบับสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม อ่ามาตราที่สิบสี่นะครับผมวางหลักว่านะครับผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับผมอนุหนึ่งนะครับโดยทุจริตหรือ โดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับผม ซึ่งมีข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือข้อมูลอันเป็นเท็จโดยน่าจะเกิด ความเสียหายแก่ประชาชนอันไม่ใช่ความผิดตาอันไม่ใช่ความผิด ฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญานะครับผมอนุนี้นะครับผม ตามมาตรานี้อนุนี้ผมขออธิบายว่าเป็นการนำข้อมูลโดยทุจริตในลักษณะเป็นการหลอกลวงฉ้อโกงประชาชน ในลักษณะที่ทำเป็นเครือข่าย ทำให้เกิดความเสียหายในจำนวนมากๆครับผม ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างครับผม ตามมาตรา สิบสี่ แห่งพรบคอมพิวเตอร์อนุสองนะครับผม นำข้อมูล เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย ต่อเอ่อ การรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงใน ทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือโครงสร้างอันเป็น ประโยชน์สาธารณะของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนัก แก่ประชาชนนะครับผม ข้อนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ การนำข้อมูลมาใช้ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่ประเทศนะครับผม อาจจะเป็นการนำเข้าข้อมูลที่เป็นภัย หรือความไม่เป็นจริงเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับผม อนุสามนะครับ การนำเข้า ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูล คอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หรือความผิดอันก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา เช่นการนำข้อมูลเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับด้านความมั่นคงของประเทศ หรือเป็นการก่อนการขอพาขอขออภัยครับ เป็นการก่อการร้ายโดยทั่วไป ที่ นำความ เสียหายแก่รัฐนะครับผม อนุสี่นะครับ การนำสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ใดๆ ลักษณะเป็นการลามก หรือความผิดอัน นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ เช่นเด็กเยาวชนใช้คอมพิวเตอร์ในระบบ network อยู่เนี่ยครับผม มีการทำ นำเอาภาพโป๊ภาพเปลือยลามกอนาจารเหล่านี้ครับผมนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่ง เยาวชนนะครับผมไม่ ไม่ควรที่จะไปเสพด้านนี้นะครับผม จะมาดูความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับผมว่าว่าอย่างไรที่สอดคล้องกับการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่ได้อธิบายไปนะครับผม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบหกนะครับ ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามนะครับผม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้ อื่นนั้น เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับพี่น้อง จากพรบคอมพิวเตอร์ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองหกนะครับผม เช่น พี่น้องนะครับผมเอา สมมตินะครับพี่น้องนำข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยคำหยาบคาย ซึ่งฟังแล้วมันไม่ลื่นหูครับผม แล้ว ผู้ที่ได้รับคือเป็นผู้เสียหาย เขาสามารถ นำข้อเท็จจริงในระบบคอมพิวเตอร์ที่พี่น้องส่งนะครับผม อาจจะเป็นคนรู้จักกันไม่รู้จักกันใกล้ชิดนะครับผม เมื่อเขาเสียหายเขาสามารถนำเรื่องเหล่านี้ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน หรือเขาจะจ้างทนายไปฟ้องเองนะครับผม นี่ก็เป็นความผิดฐานอ่า ฐานนะอ่าฐานหมิ่นประมาทนะครับผมแต่เราจะว่าเขาอ่าความบางอย่างก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ไม่เป็นเป็นความผิดฐานคอมพิวเตอร์ซึ่งตามพรบคอมพิวเตอร์ฉบับสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขใหม่เพื่อป้องกันทำให้บุคคลนั้น นำพรบคอมพิวเตอร์อ่าไปใช้นะครับผมทำให้ ไปอ้างว่าตัวเองนั้น เป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นโทษที่หนักมาก อาจจะทำให้พี่น้อง ประชาชนบางคนอาจจะไม่รับความเป็นธรรมครับผม อ่านะครับผมจะมาดูฎีกานะครับผมคำพิพากษาของศาลฎีกาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ศาลฎีกาเพิ่งวินิจฉัยไปนะครับอาจจะเป็นคุณประโยชน์ต่อ ผู้ที่อ่ากระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นครับผมต้องรับโทษยังไงนะครับผม อธิบายดังนี้ครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกี่ยวคอมพิวเตอร์ฉบับสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมอันเป็น อันเป็นเวลาระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกานะครับ โดยความในมาตราแปดให้ยกเลิกตามพรบสิบสี่พรบคอมพิวเตอร์ อ่าขออภัยครับตามพระราชบัญญัติความผิดอันเกี่ยวคอมพิวเตอร์สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับผม และให้ใช้ ที่บัญญัติใหม่แทนโดยมาตราสิบสี่ที่บัญญัติใหม่ได้ยกเลิกในมาตราที่สิบสี่อนุหนึ่งนะครับผมจากเดิมที่ว่า อนุหนึ่งนำ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะครับผม โดยบัญญัติในอนุหนึ่งใหม่เป็นโดยทุจริตหรือหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือข้อมูลข้อมูลคอมพิวเตอร์ของคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับผม โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันมิใช่ การกระทำความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญานะครับผม ขออภัยครับอันไม่ใช่เป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เป็นเรื่องที่บัญญัติไว้ในภายหลัง การกำหนดองค์ประกอบ ความผิดนำเข้าสู่ ข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จ ว่าจะต้องไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาจึงเข้าหลักเกณฑ์เป็นความผิดเมื่อคดีความ ได้ว่าการกระทำความผิดของจำเลยที่สองเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราที่สามสองแปดนะครับผม การกระทำความผิด ของจำเลยที่สองย่อมไม่เป็นความผิด ตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิด เกี่ยวคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งที่บัญญัติในภายหลัง ตามปอาญามาตราสองวรรคสอง และจำเลยที่สองย่อมไม่เป็นความผิด ตามมาตรา สิบสี่ อนุห้าซึ่งเป็นบทบัญญัติที่เผยแพร่หรือส่งข้อมูลทางคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลตามมาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งโดยกรณีปัญหาข้อกฎหมายอันเกี่ยวข้องเกี่ยวความสงบเรียบร้อย แม้จำเลยที่สองจะมิได้ฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายนี้ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัย ตาม มาตราที่หนึ่งแปดห้าวรรคหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าวรรคสองประกอบมาตราที่สองหนึ่งห้า และมาตราที่สองสองห้านะครับผม อ่าเราจะเห็นนะครับผมถ้าบางอย่างนี่อาจจะเข้าความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่สามสองหกหรือสามสองแปดนะครับผม อ่า สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เป็นความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตราสิบสี่อนุหนึ่งที่แก้ไขใหม่ก็ได้นะครับผมแต่สิ่งที่เราอยากจะเตือนท่านว่าการที่เราจะนำข้อมูลสู่ในระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าเราจะด่าใครขอให้เราได้คิดไตร่ตรองสักนิดเพื่อ อ่าอนาคตเราจะไม่เปลี่ยนที่จะต้องไปอยู่ในคุกอยู่ในตารางครับผม อ่าครับผม อ่าสุดท้ายนี้นะครับอ่าผมดวงรัตน์ ศรีนุ่มวัน ทนายความดวงรัตน์นะครับผมแล้วทีมทนายความ ดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธครับผมอ่าขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ครับผมทางสภาทนายความของเรา ช่วยเหลือทางกฎหมายให้ท่านฟรีครับผม ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อนะครับผมและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์และทีม ทนายดร.เกียรติศักดิ์ ทนายวิถีพุทธครับผมสวัสดีครับ